เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทั้งที่ก็เป็นคน active ทำงานก็หนัก พยายามกินของดีๆ ที่เขาว่าเพื่อสุขภาพแล้วนะ แต่ทำไมมันยังรู้สึกหมดแรงอยู่ตลอดเวลา เหมือนพลังงานใกล้จะหมดเต็มที ถ้าเรื่องนี้ฟังดูคุ้นๆแล้วก็ การพูดคุยกันในวันนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องการกิน และการเติมพลังงานไปเลยก็ได้ครับ โอ้โห ภาพนี้มันคือชีวิตผมช่วงหนึ่งเลยครับ ตอนที่ผมซ้อมวิ่งอุลตร้ามาราธอน100ไมล์เนี่ย ผมมั่นใจมากเลยนะว่าผมรู้เรื่องโภชนาการดีที่สุดแล้ว ซ้อมก็หนัก กินก็ดี แต่เชื่อไหมครับว่าผมกลับเหนื่อยแบบสุดๆ ไปเลย ไอ้พวกอาการสมองตื้อๆ เบลอๆ หรือว่าพลังตกฮวบช่วงบ่ายสามเนี่ยกลายเป็นเพื่อนซี้ผมไปเลยครับ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย เราน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะ แต่พลังมันไม่เหลือแล้วอะเอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย จุดเปลี่ยนสำคัญของผมเลยก็คือ ตอนที่ผมตระหนักได้ว่า เฮ้ย เคล็ดลับของการมีพลังงานแบบเหลือๆ สม่ำเสมอเนี่ย มันไม่ใช่การต้องมีวินัยมากขึ้น หรือว่าต้องฝืนตัวเองให้หนักขึ้นเลยนะ แต่มันคือการมีระบบจัดการพลังงานที่ดีกว่าต่างหาก และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาสร้างไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ วันนี้เราจะค่อยๆ ไปทีละสเต็ปนะครับ มีทั้งหมด 5 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน เราจะเริ่มจากการไขข้อข้องใจกันก่อนว่าทำไมวิธีเดิมๆ ที่เราทำกันอยู่มันถึงได้ผล จากนั้นก็จะไปสู่การสร้างระบบใหม่ที่มัน work จริง ๆ แล้วก็มาวางรากฐานให้แน่น ปรับการเติมพลังงานให้เข้ากับชีวิตในแต่ละวัน และสุดท้ายเราจะไปดูกันว่าผลตอบแทนระยะยาวของเรื่องนี้มันคุ้มค่าขนาดไหน
วงจรนี้คุ้นๆกันไหมครับ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเพลียๆแล้ว แต่ก็ฝืนไปออกกำลังกายทั้งที่ท้องยังว่างอยู่เลย แล้วก็ซัดกาแฟเข้าไปเพื่อให้อยู่รอดถึงเที่ยง พอตกบ่ายสามเท่านั้นแหละโหหิวโซเลย อยากของหวานมาก พลังงานก็ตกฮวบ สุดท้ายเป็นไงครับ กลับบ้านไปจัดมื้อเย็นซะหนักเลย แล้วก็ตื่นมาเพลียเหมือนเดิมในวันรุ่งขึ้น ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะพังวงจรนี้ทิ้งไป แล้วมาสร้างระบบใหม่ที่ดีกว่ากัน
มาดูความแตกต่างกันแบบชัดๆ เลยนะครับ ทางซ้ายเนี่ยคือกรอบความคิดแบบเก่าๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี เน้นวินัย ฝืนตัวเอง จำกัดแคลอรี่ ซึ่งผลลัพธ์ส่วนใหญ่ก็คือ เหนื่อยครับ แต่ทางขวาคือระบบใหม่ที่เราจะคุยกัน มันเน้นเรื่องการจัดเวลา และการเลือกกินให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของวินัยที่ต้องมากขึ้นเลย แต่เป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่ฉลาดขึ้นต่างหาก
เราจะเรียกสิ่งนี้เท่ๆว่าการวางแผนพลังงานเพื่อสมรรถภาพ หรือ Performance Energy Mapping ครับ พูดง่ายๆก็คือ มันคือการปรับโภชนาการของเราให้เข้ากับความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน ทั้งเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว แล้วก็เรื่องการฝึกซ้อม ไม่ใช่การกินเหมือนๆกันทุกวันแบบไร้ทิศทางครับ
เอาละครับ มาถึงส่วนสำคัญมากๆแล้ว นั่นก็คือการสร้างรากฐานของเราให้แข็งแรง จุดนี้แหละครับที่คนกว่า 90%พลาดกัน แต่ข่าวดีก็คือมันแก้ไขได้ง่ายมากจริง ๆ ครับ หัวใจของมันก็คือร่างกายเราเนี่ยชอบอะไรที่เป็นกิจวัตรครับ การกินอาหารในเวลาเดิมๆทุกวัน มันจะช่วยให้เราคุมความหิวได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็การกินอาหารทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายที่เราเรียกว่าการประกบเนี่ย มันสำคัญมากนะครับ เพราะมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ระดับพลังงานของเราดิ่งลงเหวไปเลย ลองดูตัวอย่างในตารางนี้กันนะครับ การที่เรามีครบทุกอย่างในมื้อเดียว ทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ให้พลังงานแบบค่อยเป็นค่อยไป มีโปรตีนไว้ซ่อมแซมร่างกายแล้วก็ทำให้อิ่มนาน มีไขมันดีเป็นแหล่งพลังงานสำรอง แล้วก็มีใยอาหารจากผักเพื่อช่วยชะลอการย่อย นี่แหละครับคือสูตรสำเร็จที่ทำให้พลังงานของเรานิ่งเสถียรไปได้ทั้งวัน ไม่ใช่แบบพุ่งปรี๊ดแล้วก็ตกฮวบ โอเค พอพื้นฐานแล้วแน่นแล้ว ทีนี้เราจะมาลงลึกเรื่องกลยุทธ์กันบ้าง ในส่วนที่ 4 ครับ การเติมพลังสำหรับวันของคุณ เพราะความจริงก็คือ แต่ละวันของเรามันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพลังงานที่ต้องการก็ย่อมไม่เท่ากันครับ ดูแผนภูมินี้สิครับ ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่า วันที่เราฝึกหนักๆ อย่างวันวิ่งไกลเนี่ย ร่างกายมันก็ต้องการคาร์โบไฮเดรตเยอะเป็นธรรมดา แต่ในวันพักเราก็ไม่จำเป็นต้องกินเยอะขนาดนั้น เทคนิคง่ายๆเลยนะฮะ วันไหนซ้อมหนักอาจจะเพิ่มผลไม้เข้าไปในมื้ออาหาร ส่วนวันไหนพักก็เน้นโปรตีนดีๆกับผักให้มากขึ้นหน่อย แค่นั้นเองครับ ผมอยากจะเล่าเคสของคุณเจมส์ให้ฟังครับ เป็นผู้จัดการโครงการที่งานยุ่งมาก แถมยังเป็นคุณพ่อลูกสองด้วย เมื่อก่อนเนี่ยเขากลับถึงบ้านก็คือหมดสภาพแล้วครับ ไม่มีแรงจะเล่นกับลูกเลย แต่พอเขาเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้ แค่วางแผนโภชนาการให้มันสอดคล้องกับตารางซ้อมของเขาเท่านั้นแหละ โอ้โห พลังงานเขาล้นเหลือเลยครับ แถมยังมั่นใจกับการซ้อมมากๆด้วย ทีนี้พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย ประโยชน์ของมันไม่ได้ดีแค่วันต่อวันนะครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาวเลย ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนสุดท้ายนี้ครับ ผลตอบแทนเพื่อชีวิตที่ยืนยาวโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพลำไส้ และระบบภูมิคุ้มกันของเรา รู้ไหมครับว่าความหลากหลายของจุลินทรีย์ หรือเจ้าแบคทีเรียดีๆ ในลำไส้ของเราเนี่ย ถือเป็นตัวชี้วัดสุขภาพโดยรวมที่สำคัญมากๆเลยนะ มันเปรียบเสมือนกองทัพด่านแรกของร่างกายเลยครับ ที่คอยต่อสู้กับเชื้อโรคต่าง และวิธีเพิ่มความหลากหลายที่ง่ายที่สุดก็คือ กินให้ครบสีครับ เพราะสีสันที่แตกต่างกันในผักผลไม้เนี่ยมันก็หมายถึงวิตามินและแร่ธาตุคนละชนิดกัน ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆพวกนี้ดูนะครับ เปลี่ยนมะเขือเทศสีแดงเป็นสีเหลืองบ้าง หั่นผักหลายๆ สีใส่สลัดดู ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันยุ่งยากเลยครับ แม้แต่เรื่องของใยอาหารหรือไฟเบอร์ เราก็ต้องใช้ให้ฉลาดครับ ในวันซ้อมปกติเนี่ยการกินไฟเบอร์เยอะๆ ถือว่าดีมากครับ มันช่วยฝึกให้ลำไส้เราแข็งแรง แต่สัก 24 ชั่วโมงก่อนวันแข่งสำคัญเนี่ย การลดไฟเบอร์ลงหน่อย จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะปวดท้องหรือไม่สบายท้องได้เยอะเลยครับทำให้เราโชว์ฟอร์มได้เต็มที่ อ่ะ มาทลายความเชื่อผิดๆกันหน่อยดีกว่า หลายคนเชื่อว่ากินกาแฟแล้วจะยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำ จริงอยู่ที่คาเฟอีนมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆครับ แต่ปริมาณน้ำในแก้วกาแฟหรือชาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันมากกว่าที่ถูกขับออกมาเยอะครับ สรุปก็คือมันยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ร่างกายได้อยู่ดีนั่นเอง จริงๆ แล้วหลักการดื่มน้ำที่ดีที่สุดก็คือ ดื่มเมื่อกระหายครับ ร่างกายเราฉลาดพอที่จะบอกเราได้ การจิบทีละน้อยๆแต่บ่อยๆ ตลอดวัน จะดีกว่าการอัดเข้าไปทีเดียวเยอะๆ นะครับ แล้วก็แค่วางขวดน้ำหรือแก้วน้ำไว้ใกล้ๆ ตัวเนี่ย ก็เป็นวิธีเตือนตัวเองที่ work สุดๆ แล้วครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันไม่ใช่การจำกัดตัวเองเลย แต่มันคือการปรับให้สอดคล้องครับ คือการเปลี่ยนคำถามจากวันนี้ห้ามกินอะไรบ้าง ไปเป็นร่างกายเราต้องการอะไรเพื่อที่จะทำงานได้ดีที่สุดในวันนี้ มันคือการเปลี่ยนจากกรอบความคิดแบบลบๆ มาเป็นแบบที่สร้างพลังและส่งเสริมตัวเราเองครับ เราไม่ต้องการแอปใหม่ๆ ไม่ต้อง diet ตามเทรนด์โหดๆ อีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่จำเป็นจริงๆ มีแค่ระบบที่ดีและมีประสิทธิภาพ แค่ระบบเดียวเท่านั้นครับ ที่มันทำงานสอดคล้องไปกับร่างกายของเราจริง ๆ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรถ้าจริง ๆ แล้วพลังงานของเรามันไม่ใช่สิ่งที่มีจำกัด แต่เป็นผลลัพธ์ของระบบที่เราสามารถออกแบบและสร้างขึ้นมาเองได้ คำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยก็ได้ครับ